กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะมากับความสวยงามของรถอีกหนึ่งคันเช่นเคยครับ กับรถ Toyota Fortuner Legender นะครับรถยอดนิยมกับการเคลือบแก้วที่ร้าน อาร์ พี เอ็ม ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาของปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาที่ผ่านมาจนถึงเดือนธันวานะฮะรถรุ่นนี้เข้ามาเยอะมากๆนะครับ จะบอกว่าติดอันดับ top สิบ ของการเคลือบแก้วที่ร้านไปแล้วนะครับ กับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับคันนี้เป็นตัว Mega Ceramic นะครับภายนอกกระจกล้อแม็กนะครับ ภายนอก สอง รอบนะครับเบอร์ เอ็น วัน หนึ่ง รอบอบอินฟราเรดอยู่ หก ชั่วโมง เบอร์ N แล้วก็ เอ็น ทู อีกรอบหนึ่งอบอินฟราเรดอีกประมาณ สาม ชั่วโมง ตอนนี้ถึงเวลาส่งงานแล้วนะฮะสำหรับโปรแกรมนี้นะฮะใช้เวลาในการทำประมาณวันครึ่ง ลูกค้าให้รถเรามา สอง วันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเสร็จตามกำหนดแน่นอนนะครับ แล้วก็ออกมาสวยงามอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะสำหรับ คันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณท่านลูกค้ามากนะครับ จองคิวกันมาก่อนนะฮะ แล้วก็มาตามเวลานะครับ จริงๆเลยนะครับ แล้วก็เสร็จออกไปตามเวลาอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้การปกป้องรถสีดำนะครับ อย่างนี้ถือว่าเริ่มต้นได้ดีมากเลย เพราะว่าเลือกที่จะเคลือบแก้วก่อนนะและอย่างที่บอกนะครับ ร้านเรายังคงดูแลกันตลอดไปนะฮะตามสโลแกนนะครับ เคลือบแก้วที่ไหนก็ได้ครับ แต่อยากได้เคลือบแก้วดีมีคุณภาพเลือก RPM Auto Detailing นะฮะสำหรับคันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณท่านลูกค้าและก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้นะครับ ติดต่อจองคิวเข้ามาใน ไลน์ แอดเลยนะฮะ at rpm auto detailing นะฮะแล้วก็นัดคิวกันมาเดี๋ยวไลน์แอดมินของเราจะตอบ อย่างไม่ช้าเลยทีเดียว วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมออกไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ